อันยอง HAPPYMOREMORE สวัสดีค่ะ เปิดมาเจอคลิปนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้พามากินอาหารเกาหลีที่ระยองค่ะ อ่ะ มุมนี้น่ารักแวะทักทายนิดนึง ไปค่ะ เดินเข้าไปในร้านกันไปดูบรรยากาศในร้าน แล้วก็ไปเลือกโต๊ะนั่งกันนะคะ มุมนี้น่ารักมาก사랑해요 사랑해ใจ so cute มากเลยนะคะ นี่ สั่งอาหารไปแล้ว ก่อนจะเสิร์ฟอาหารก็จะเสิร์ฟเครื่องเคียงแบบนี้มาก่อนเลย ตามด้วยกระทะปิ้งย่างแล้วก็ไข่ตุ๋นแบบนี้ค่ะ น่ากินเนาะแล้วก็นี่แหละค่ะ หมูสามชั้นนะคะ วันนี้เพิ่งมากินครั้งแรกนะคะ ก็ไม่สั่งเยอะนะ สั่งมาเซิร์ฟๆดูก่อนค่ะว่าจะอร่อยจะผ่านไหม หมูสุกแล้วมาเลยค่ะ ม้วนผักกันไปเลยมอมอเป็นคนที่ชอบกินอาหารเกาหลีมากๆเลยนะคะ ร้านโปรดก็คือจะอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แถวโคเรียนทาวน์นะคะ ร้านนั้นคือไปบ่อยที่สุด แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสไปเลยก็มาร้านนี้ก่อนเนาะอ้ำเข้าไป อร่อยโอเคใช้ได้นะคะทุกคน ร้านนี้อยู่แถวถนนคอสองนะคะ ติดกับร้านกูแอนยูเลยค่ะ ร้านเดียวกันเลยก็ว่าได้ ปิดท้ายด้วยกุ้งดองเกาหลีค่ะ ก็ลองมากินกันได้นะคะเพื่อถูกปากถูกใจสำหรับมอมอก็ยังถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ได้อยู่ แต่อยากจะบอกว่ามีร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้านะคะ